สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะไม่ได้มารีวิว mod นะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการ ลง mod Aether นั่นเองครับ สำหรับ mod Aether นี้เป็นของเวอร์ชัน 1.7.10 นั่นเองนะครับ ก็วิธีลงก็ไม่ได้ยากหรอกครับ ก็สำหรับ mod นี้อย่างแรกเลยที่เราต้องมีก็คือตัว Minecraft ครับ ตัว Minecraft 1.7.10 ครับ โอเค แล้วก็ต้องไปโหลด Forge ครับ นี่ฮะ ไปโหลด Forge ผมไปโหลด Forge มานะครับ ผมแนะนำนะครับ เป็นเวอร์ชันเป็น Forge เวอร์ชัน10.13.2.1291 นะครับ เพราะว่าเวอร์ชันนี้เล่นน่าจะเล่นได้แน่นอน เพราะว่าเวอร์ชันอื่นผมใช้แล้วไม่ได้เลยนะครับ ผมก็แนะนำเวอร์ชันนี้นะครับ เดี๋ยวพวกลิงก์ดาวน์โหลดของ ตัวเกมกับ Forge นี่เดี๋ยวทิ้งไว้ให้นะครับ แล้วก็ตัว mod นะฮะ สำหรับครั้งนี้ก็ คุณก็เข้ามาในเว็บนี้ผมก็จะทิ้งให้เหมือนกันนะฮะ ก็หลังจากนั้นก็เลื่อนมาดูไอ้ตัว launcher นี่ ก็ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ ก็ ต้องไปยุ่งดีกว่านะ ผมทำไม่เป็นนะ ก็เลื่อนมาดูข้างล่างครับ อันนี้สำหรับ 1.6 นะแต่ของเราโหลดอันนี้แล้วกันนะ เป็นของ 1.7 นะฮะ ก็อย่างแรกเลยเห็นไหมมันก็จะมี Minecraft Forge สำหรับ 1.7.10 คุณก็โหลดทางนี้เลยก็ได้ตามใจนะฮะ แล้วก็ไปหาเวอร์ชันตามที่ผมบอกนั่นแหละครับ อย่างแรกเลยคุณก็เข้ามาเว็บนี้นะ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ กดดาวน์โหลด 2 ตัวนี้ไปมันก็จะเด้งขึ้นมาปั๊บ แล้วคุณก็เข้าไปใน 2 ตัวนี้ไปนะ ไอตัวนี้จริงๆก็โหลดแค่ตัวนี้แหละ แต่ไอตัวนี้มันรู้สึกว่าลงทับกันได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรฮะ ก็ลงทับไปเลยนะ หลังจากนั้นก็ โหลดแล้วมันก็จะเด้งขึ้น คุณก็เข้าไปในโฟลเดอร์ที่คุณโหลดไว้นะ แล้วก็มาหา 2 ตัวนะอันนี้ตัวแรกนะ Aether นะฮะ ก็จะได้ 2 อันนะ Aether แล้วก็อันนี้ครับ2ตัวนะฮะ Gilden นะฮะ อันนี้ผมตัวนี้ผมไม่รู้แต่ก็ลงกันได้นะ เพราะว่าลงแล้วก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ได้ถ้าได้โฟลเดอร์นี้มาแล้วก็คุณก็กด start บวก r โอเค แล้วก็ พิมพ์เปอร์เซ็นต์ a p p d a t a เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะได้ หน้าต่างขึ้นมานะ แล้วก็เข้าเว็บอันแรกเลย .minecraft ครับ ถ้าคุณลงเสร็จแล้วสำหรับคุณที่ไม่เห็นตัว mod นะ คุณต้องแบบรันตัวเกมรอบนึงหลังจากลง Forge นะครับ ต้องรันตัวเกมถึงมันจะขึ้นโฟลเดอร์ mod นะมันจะเข้าไปก็ นี่ครับ อย่างแรกคุณก็ลากไอ Aether กับ Gilded อะไรนะ Gilden อะไรนะฮะ ก็ลากเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็จะได้นะ ก็จะลงนะครับ หลังจากนั้นก็เสร็จก็เข้าตัวเกมครับ ก็เสร็จแล้วแหละ แต่เดี๋ยว จะสอนวิธีการ สร้างประตูด้วยแล้วกันนะไป Aether นั่นเอง เดี๋ยวไม่รู้กันนะฮะ ผมเลยก็จะสอนนะ อย่างแรกก็เข้ามาในตัวเกมนะครับ ก็เข้าตัวของ SP นะ อย่ากดอัปเดต กดโอเคนะฮะ รอสักพักนะครับ แล้วก็ รอแป๊บนึงฮะ กด ไปนะ แล้วก็มาเลือกนะสำหรับคนที่ลงใหม่ๆก็มาเลือกนะ เป็นตัว Forge นะ ก็จะเป็นขึ้น Forge ที่ตรงนี้มานะ เป็นเวอร์ชันที่เรา ลงไปนั่นเอง แล้วกด play รอสักพักนะฮะ รอสักพักครับ ผมก็จะสอนวิธีการไปสวรรค์เลยแล้วกันนะครับ ก็บางคนอาจจะไม่รู้ไง สำหรับ mod นี้ผมก็จะไม่รีวิวนะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะมีคนรีวิวไว้เยอะพอสมควรนะครับ เลยผมก็ไม่รีวิวดีกว่านะฮะ เดี๋ยวจะมั่วเอานะครับ ถ้ารีวิวเองนะ โอเคเลยผมก็จะ ส่วนมากผมจะหา mod ที่แบบคนอื่นไม่ค่อยรีวิวกันนะ ผมก็จะเอามารีวิวนะ แต่รู้สึกว่า mod นี้มีคนรีวิวเยอะแล้วก็ไม่เป็นไรอะ ก็รอ มันจะมีเสียงนะ ก็เดี๋ยวขอตั้งค่าเสียงแป๊บนึงฮะ เอาลดให้หมดเลยแล้วกันนะ จะได้ยินเสียงผมนะ ก็สำหรับถ้าลงได้แล้วมันก็จะขึ้น Aether นะฮะ มันจะขึ้นเปลี่ยนหน้าต่างใหม่เลยนะ หน้าต่างมุมมองตอนเริ่มเกมใหม่ทุกอย่างนะ ก็เข้าเกมกันเลยนะ โอเค รอสักพักครับ แป๊บนึง หลังจากนั้นพอเข้าเกมมาคุณก็เช็คของแป๊บนึงอะ มันก็จะมีอะไรนะ ก็จะมีของอยู่ 2 อันเนี่ย เป็นแถบที่2เนี่ย ก็จะได้มาแล้วนะ ของต่างๆ มีเยอะเลยนะครับ เยอะพอสมควรนะสำหรับ mod Aether นะ ก็วิธีการไปสวรรค์คุณก็ไปเอาบล็อกกันนี้มา บล็อก glowstone นะ ไปหามาได้จาก นรกนะครับ แล้วก็มันพอทุบแล้วมันก็จะกลายเป็น ได้ผงอันนี้มานะ นี่ ได้ผง glowstone มาคุณก็มา craft นะ 4 อันนะ ก็จะได้บล็อก glowstone มา จากนั้นคุณก็เอาถังน้ำมา ที่การ craft ถังน้ำ ผมจะบอกวิธีการ craft ถังน้ำกันเลยนะ นี่ครับมันถ้าเราได้แล้วมันก็จะมีของใหม่เพิ่มมาด้วยเห็นเป็นถุงมือเป็นถุงมือกับยาของ mod นี้นะ ก็วิธีการ craft ถังน้ำนะ เนี่ย ก็ใช้เหล็กนะ 3 อันนะ จะได้ถังน้ำแล้วก็ไปตักน้ำกันเอานะ สำหรับการสร้างก็เหมือนประตูไปนรกแบบ เด๊ะๆเลยนะ ก็ใช้ 4 บล็อก อันนี้ 3 ใช่ไหมอันนี้ 4 แล้วนะ แล้วก็ จากนั้นก็เอาขึ้นมา 5 บล็อกนะฮะ 1 2 3 4 5 นะ แล้วก็ขึ้นมา ใช่หรือเปล่านะ <laughs> นับผิดป่ะเนี่ย แล้วก็ทำเหมือนประตูนรกเป๊ะเลยฮะ โอเค แล้วก็อันนี้ไม่ต้องทุบนะ ผมทุบเล่นเฉย แล้วก็วางน้ำไปครับ ปั๊บ ก็จะได้นะ เดี๋ยวเข้าไปให้ดูเลยนะ เข้าไปดูเลยก็ ปึ๊บนะครับ รอโหลดแมปแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปดูสวรรค์กันเลยนะ โอเค แหลกหน่อยนะครับ มันโหลด map อยู่ นี่ฮะ หลังจากมาก็ประมาณนี้เลยครับ โอ้ สวยงามนะสวรรค์ นะครับ ก็สำหรับ mod นี้ก็คงไม่มีอะไรบ้างแล้วแหละนะครับ ก็ขอจบการลงวิธีการลง mod Aether เพียงเท่านี้แหละ บ๊ายบายนะฮะ โอเค คนไหนมีข้อสงสัยก็ถามกันได้นะครับ ผมก็จะตอบนะครับ โอเค บ๊ายบายฮะ